ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ส่องพระกับสหมิตรวันนี้ ผมมีพระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ปรกโพ มาให้ชมกัน ซึ่งองค์นี้เป็นโพข้างละเจ็ดใบ คือต้องบอกว่าองค์นี้เนี่ยเรื่องของพิมพ์ทรงเนี่ยคือ สมบูรณ์ สวยงาม นะครับพระมีความแห้ง ก็บางคนที่ชอบพระกุก็อาจจะชอบสไตล์นี้ แต่สำหรับบางท่านก็อาจจะบอกว่าขาดเสน่ห์เรื่องของความหนึบนุ่มไป ครับพระจะมีความแห้งเหมือน พระ อบ อยู่ในที่ร้อนมานานๆ ก็ ชอบไม่ชอบก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่า ก็หาข้อยุติกันลำบาก นะครับ ถึงมีเครื่องมีระบบ ไอ เอส โอ เข้ามาตรวจเข้ามาวิเคราะห์เรื่องของพระสมเด็จแล้วเนี่ย แต่ว่าหลายๆท่านก็คงจะยัง ไม่ได้เชื่อมั่นตรงนั้นสักเท่าไหร่ นะครับ เรามีองค์ความรู้เป็นของแต่ละคน อันนั้นก็ไม่ว่ากันครับ ศึกษาสะสมว่ากันไปนะครับ แล้วก็ สะสมในแบบที่เราชอบ ก็เดี๋ยวดูแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปติดตามที่กล้องกำลังขยายสูงกัน จะเห็นในเรื่องของที่ซอกแขนก็ดี ในเรื่องของตรง ใบโพก็ดีนะครับ ว่าเนื้อที่มีลักษณะ แห้งๆเนี่ยดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงเราจะเห็นอะไร เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ก็มาติดตามกันต่อที่กล้องกำลังขยายสูงนะครับ สำหรับบางขุนพรหมพิมพ์ปรกโพ เจ็ดองค์นี้ พอเราดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือ เราจะเห็นความแห้งที่ผิวพระ นะครับ เพราะว่าเป็นพระบางขุนพรหมเนี่ยเราก็เลยไม่ได้เห็นมวลสารที่ อลังการแบบของวัดระฆัง เราจะเห็นความแห้ง นะครับ แล้วก็ลักษณะของปูนที่ผ่านความร้อน นะครับ ใน กรุเนี่ย ก็ไม่มีอากาศนะครับ อากาศน้อย เพราะฉะนั้นก็เวลาที่แดดเผาอะครับ ในกรุก็น่าจะร้อนเนี่ยฮะเห็นมวลสารที่ เป็นเม็ดแบบนี้นะครับ แล้วก็ร่องๆเนี่ยจะมี ร่องรอยของการยุบตัวไม่เท่ากันที่ผิวพระ เราไม่ได้เห็น คราบน้ำว่านคราบน้ำมันตั้งอิ้วมากแบบของวัดระฆังเขา นะครับมวลสารเขาจะ ไม่ค่อยมากนะครับหนักไปทางปูน แต่ว่าสิ่งที่เห็นคือเรื่องของความเหนอะหนะแบบนี้เรายังเรายังเห็นได้ นะครับ เรื่องของมวลสารเรื่องของเกสรบัวเนี่ยมันก็ยังพอมีให้เห็น อย่างจุดนี้นะครับจุดที่ที่ผมชอบเป็นการส่วนตัว นะครับเห็นเม็ดแดงๆเม็ดนี้ไหมครับ ตรงกลางเขาจะสีเข้มและเขาก็จะเบลอๆมารอบๆนะครับนี่ขนาดเราขยายนะครับด้วยกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยเรายังเห็นจุด แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นดู สิบเอ็กซ์ เนี่ยโอ้โหอันนี้จะต้อง ทั้งหยีทั้งเอียงครับดูง่ายๆเลยนะครับ ส่งให้ใครดูก็ได้ง่ายๆแบบนี้ ก็บางคน บอก บางขุนพรหมนะครับพระกุดูง่ายนะครับบางคนก็บอกว่าดูยากก็แล้วแต่นะครับแนวทางก็อย่างที่บอกครับชอบพระสมเด็จเนี่ยยัง ยังไม่ยุติหรอกครับยังถกเถียงกันอีกนานนะครับ ถึงจะมี ไอ เอส โอ มาช่วยก็คงยังต้องได้เถียงกันอีกพักใหญ่นะครับยังคงจะยังไม่ยอมรับกันง่ายๆนะครับเพราะว่า หลายแนวทาง ครับหลายตำราหลายอาจารย์ก็ว่ากันไป นะครับแต่เรา ศรัทธาเราสะสมก็ ดูวันไหนที่พอเป็นไปได้เราก็ต้องแอบฟังละครับ นะเห็นเส้นซุ้มไหมครับ เส้นซุ้มแบบนี้นะครับอันนี้เป็นชอบเป็นการส่วนตัวแล้วครับที่เส้นซุ้มจะม้วนๆ หดๆเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับก็ ก็จะชอบดูแบบนี้เนี่ยฮะการม้วนของเส้นซุ้มเขา ก็พูดคุยทักทายกันมาได้นะครับของเรื่องของ การส่องพระในยุคนี้นะครับใครหากันไม่ได้นี่ก็ต้องดูเป็นเพื่อนกันแบบนี้แหละครับ ไว้โควิดบางๆเมื่อไหร่แล้วครับคงได้เจอกันแล้วครับ ได้ส่องเป็นเพื่อนกันละแต่วันนี้ก็มีอะไรก็ เอามาให้ดูก่อนนะครับเรียกน้ำย่อยก่อนโควิดหายเจอกัน นี่ครับการม้วนแบบนี้นะครับชอบเป็นการส่วนตัวก็เลยเอาองค์นี้มาให้ดู แต่ถามว่า พิมพ์ทรงสวยงามไหมโดยส่วนตัวมองว่าอันนี้สวยมาก นะครับด้านหน้านี่สวยมากคมชัดมากๆเลย แต่ว่าผมเองเนี่ยผม ไม่ค่อยชอบเนื้อที่แก่ปูนแบบนี้นะครับส่วนตัวผมจะชอบ แบบมวลสารอลังการ เยอะๆแบบนั้นนะครับเนื้ออมเหลืองแบบนั้นก็ ดูแล้วมัน คือ เสน่ห์มากมายนะครับแต่วันนี้ก็อาจจะ ดูแกร่งๆดูแห้งๆไปนิด ครับเดี๋ยวผมดูด้านหลังนะครับ คือด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของความแห้งนะครับการหดตัวของเขา นะครับเห็นในร่องอย่างนี้ไหมฮะเนี่ยฮะการหดตัวของเขาเนี่ย นะครับเราจะเห็นเป็นจ้ำเป็นจ้ำนี่คือร่องรอยของการ ติดกันของพระ นี่ครับดูด้านหลังก็จะไม่เรียบแล้วฮะเป็นหลุมเป็นหลุมบุ๋มบุ๋มลงไป ก็พระที่แก่ปูนก็จะประมาณนี้นะครับใครชอบสไตล์นี้ก็ว่ากันไป ครับแต่ผมเองผมชอบเนื้อขาวอมเหลืองนะครับอย่างที่บอกมวลสารเยอะๆ จัดจ้านแบบนั้น นี่ฮะเห็นไหมฮะเห็น ก้อนมวลสารแบบนี้แล้วก็สีจะเบลอๆออกมาด้านข้าง นะครับมวลสารจะไม่ค่อยมากจะหนักไปทางแก่ปูน นะครับ เป็นแบบนี้แห้งๆ ครับมีบ้างมวลสาร ก็ปะปลายแต่ไม่เยอะ ก็ใครชอบแบบนี้ก็ หานะครับหรือใครมองว่าองค์นี้ยังไม่ถึงก็ พูดคุยที่ท้ายคลิปได้เลย นะครับในยามแบบนี้ก็ ดูพระเป็นเพื่อนกัน ก็องค์นี้ฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ